สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการอบจ.พบประชาชนค่ะมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะเช้าวันพฤหัสบดีค่ะเช้าวันนี้พวกเราสองคนทีมงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์อบจ.พิษณุโลกค่ะดิฉันสุรดาเพชรเอี่ยมค่ะ
ค่ะและดิฉันพัฒไทยเกตทิพย์ค่ะ เช่นเคยนะคะ เรารวบรวมภารกิจของอบจ.พิษณุโลกมาให้ทุกท่านได้ติดตามเพื่อที่จะรับทราบบทบาทหน้าที่ของอบจ.ค่ะ ก่อนที่จะไปเล่าถึงภารกิจของอบจ.พิษณุโลกนะคะ เราก็มีข่าวสารน่ารู้ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาฝากกันค่ะ
ค่ะเรื่องแรกเลยนะคะท่านใดที่นิยมรับประทานอาหารเสริมอยู่นะคะแล้วก็ชอบซื้ออาหารเสริมแบบออนไลน์ที่มีแม่ค้าหรือว่าเซเลบดังๆมารีวิวอาหารเสริมตรงนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าอย.นั้นออกมาเตือนรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะต้องได้รับอนุญาตก่อนโฆษณาค่ะ
อืม ค่ะนะคะเราจะเห็นบ่อยๆเลยว่าอาอาจจะใช้คนดังมั่งนะคะอาจจะใช้เน็ตไอดอลบ้างที่มารีวิวอาหารเสริมต่างๆนะคะเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ดึงดูดความสนใจให้กับผู้บริโภคนะคะว่าใช้แล้วอาจจะเกิดผลดีใช้แล้วเห็นผลแบบนั้นแบบนี้นะคะมีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยจริงๆแล้วการรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารทางสื่อออนไลน์นี่จะต้องมีการขออนุญาตก่อนถึงจะโฆษณาได้นะคะทางคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าจากการตรวจพบการรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทางสื่อออนไลน์มากมายนั้นนะพบว่ามีการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอาหารพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาขอแจ้งว่าการรีวิวข้อมูลเกี่ยวกับคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารเสริมเพื่อประโยชน์ทางการค้านะคะเข้าข่ายเป็นการโฆษณาที่ต้องได้รับอนุญาตก่อนจึงจะโฆษณาได้นะคะหากฝ่าฝืนนะคะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทและถ้าหากข้อความที่รีวิวหรือโฆษณานั้นเป็นเท็จนะคะโอ้อวดเกินจริงบ้างหรือหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่จะรับประทานอาหารเสริมหรือกำลังตัดสินใจที่จะซื้อมาใช้นะคะให้ดูข้อมูลนะคะเกี่ยวกับฉลากของอาหารเสริมดีๆเพราะอาหารเสริมค่ะโดยส่วนมากมันไม่ใช่อาหารมื้อหลักไม่ได้มีสรรพคุณในการรักษาโรคใดๆนะคะความเชื่อบางครั้งอาจจะมาจากการที่เราได้ไปรับฟังการรีวิวนะคะของบุคคลเซเลบดังๆหรือคนอื่นๆซึ่งมาทำให้เกิดความน่าเชื่อถือตรงนี้เราต้องตรวจสอบข้อมูลด้วยเพราะอาหารเสริมก็จะเป็นส่วนที่มาเสริมทำให้ในแต่ละมื้อหรือแต่ละวันของเราได้รับวิตามิน
อืม อืม อ่า
หรือสารอาหารใดๆเพิ่มมากขึ้นแต่จริงๆแล้วการรับประทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพนั่นแหละจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าหลงเชื่อหากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆบอกว่าสามารถบรรเทาหรือว่า รักษาโรคให้หายขาดได้ ก็ควรจะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ตรงนี้ถ้าหากท่านใดนะคะที่พบเห็นว่ามีอาหารเสริมบางยี่ห้อนะคะ ให้คำโฆษณาเกินจริงเนาะตรงนี้ก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะหรือว่าแจ้งเบาะแสร้องเรียนได้ที่สายด่วนของอยหนึ่งห้าห้าหกค่ะ
ค่ะ อา
หรือว่าช่องทางอื่นๆได้ ทางตู้ปนก็ได้ ตู้ปนหนึ่งห้าห้าหกค่ะ
ค่ะ หรือจะไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไปได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ มาต่ออีกเรื่องนึงนะคะ อย.เขาก็ออกมาเตือนนะคะ ท่านใดที่นิยมรับประทานอาหารซีฟู้ด โดยเฉพาะซีฟู้ดแช่แข็ง
อืม
ตอนนี้ค่ะทางอย.เขาก็ได้มีการตรวจพบนะคะว่าหมึกกล้วยต้มหั่นแช่แข็งที่นำเข้ามาจากประเทศจีน มีการตรวจพบว่ามีสารแคดเมียมปนเปื้อนมาเกินมาตรฐานค่ะ
ค่ะนะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้สุ่มเก็บตัวอย่างอาหารนะคะ ณ ด่านอาหารและยาท่าเรือกรุงเทพนะคะ นำเข้าโดยบริษัท วาย เอ เจ Trade ทานนะคะ ก็พบว่าผลิตภัณฑ์ปลาหมึกกล้วยต้มหั่นแช่แข็งนะคะ นำเข้ามาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน รุ่นการผลิตที่ ศูนย์ สอง เจ็ด ทับ สองศูนย์สองสาม ผลิตวันที่ เจ็ด มกราคม สองศูนย์สองสาม หมดอายุวันที่ เจ็ด มกราคม สองศูนย์สองห้า นะคะ น้ำหนักสุทธิ สิบสองจุดห้า กิโลกรัมต่อกล่องนะคะ มีการไปตรวจวิเคราะห์ทางวิชาการแล้วพบแคดเมียม สี่จุดสามห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ คือโดยปกติเนี่ยต้องไม่เกิน สอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ ก็เข้าข่ายเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์นะคะ และอาหารผิดมาตรฐานตามพรบอาหาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะ เป็นอาหารที่ไม่ปลอดภัยในการบริโภคนะคะ ทางอย.แจ้งว่าอยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำผิดต่อไปค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทางอย.เองก็เตือนค่ะ แนะนำว่าให้ผู้บริโภคนะคะ เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบดีๆเนาะเรื่องของสินค้าที่อาจจะเข้าข่ายว่าปนเปื้อนแคดเมียมเข้ามา
อืม
ให้เช็คข้อมูลก่อนที่เราจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ โดยช่วงนี้ที่เขาตรวจพบก็คือเป็นหมึกกล้วยแช่แข็งนะเป็นหมึกกล้วยที่ต้มแล้วด้วยแล้วก็หั่นชิ้นนะคะ
อืม
ที่เขาระบุมา เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากอยากจะรับประทานอาหารประเภทนี้ให้ลองตรวจสอบฉลากก่อน หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเลี่ยง ท่านใดที่ว่าชอบรับประทานปลาหมึกอาจจะเลี่ยงไปซื้อเป็นหมึกที่ว่าเป็นหมึกสดแทนก็ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทุกยี่ห้อทุกยี่ห้อไปที่มีการปนเปื้อนจนเกินมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลองเช็คดูก่อน ติดตามข่าวสารเข้าไปในเว็บไซต์หรือช่องทางอื่นๆของอย.ก็ได้ เพราะเขาก็จะออกมาเตือนอยู่ตลอดว่าถ้าหากตรวจพบผลิตภัณฑ์หรืออาหารใดๆที่มีการปนเปื้อนสารเคมีเกินมาตรฐาน
ค่ะ อืม
และส่งผลอันตรายต่อผู้ที่รับรับหรือบริโภคเข้าไปตรงนี้ เขาก็จะมีการออกมาแจ้งเตือนตลอดค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปดูได้นะ Facebook เอฟ ดี เอ ไทยนะคะของอย.นะ สอบถามรายละเอียด ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ หรือว่าโทรไปที่สายด่วนอย.อย่างที่บอกนะคะ หนึ่งห้าห้าหก ค่ะ ให้ความรู้กันสักนิดนึง บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าแคดเมียมนี้เป็นสารชนิดไหน แคดเมียมค่ะ เป็นโลหะหนักชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถปนเปื้อนกับสิ่งแวดล้อม และก็ตกค้างอยู่ในอาหารได้ เป็นอันตรายในอาหารนะคะ ประเภทเป็นสารเคมีซึ่งมีอันตรายและแคดเมียม
อืม
เป็นโลหะที่นิยมนำมาใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่น อุปกรณ์ไฟฟ้า โลหะผสมในอุตสาหกรรมเพชรพลอย หรือว่าอะไหล่รถยนต์ค่ะ
ค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ามนุษย์มนุษย์เราเนี่ยบริโภคเข้าไปนะคะ หรือรับสารแคดเมียมเข้าไปในร่างกายนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืม
นะคะ ก็ให้ระมัดระวังกันไว้ในเรื่องของช่วงนี้ถ้าอยากจะทานปลาหมึกนะคะ ลองดูดีๆว่าอ่าล็อตที่เราซื้อนั้นเนี่ยตรงกับที่เราได้แจ้งรายละเอียดไปหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาต่อ
มาต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องของงานที่มีการโพสต์นะคะ ชวนเชื่อใน Facebook เขาบอกบอกว่างานง่ายรายได้ดีอยู่ที่บ้านก็ทำได้รายได้ต่อวันสูงนะคะ
อืม
ตั้งแต่หลักร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ตรงนี้ค่ะทางตำรวจไซเบอร์เองเขาก็บอกบอกว่างานง่ายรายได้ดีที่ทำง่ายๆไม่มีอยู่จริง
ค่ะนะคะ ก็แจ้งเตือนมาให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ ว่ามีมิจฉาชีพนะคะ หลอกประชาชนให้ทำกิจกรรม หลอกให้ทำงานนะคะ มันเป็นกลลวงของมิจฉาชีพนะคะ อย่างแรกเลยเขาจะเปิดเพจปลอมก่อน แอบอ้างนำโลโก้กรมการจัดหางานมาประกอบการโฆษณานะคะ แล้วก็ใช้คำโน้มน้าวใจว่าทำง่ายๆ ทำได้ที่บ้าน อยู่บ้านก็ทำได้ รายได้ดี เลี้ยงลูกก็ทำได้แบบนี้นะคะ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อ ทักแชทไปนะคะ ก็จะมีการแจ้งรายละเอียด ให้ทำสัญญาบ้าง แล้วก็ให้จ่ายเงินค่าสัญญา หรือค่าประกันสินค้า อันนี้เคยเห็นนะ
ค่ะ
แต่บางทีเป็นงานฝีมือ แม่บ้านบางคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านอยากทำงานฝีมือไงเขาก็รับไปทำที่บ้านได้
อืม
แต่ว่าถ้าจะทำกับเขาเนี่ยมัดจำของที่เขาจะส่งมาให้ต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะ พอมีการโอนเงินไปเท่าไหร่เนี่ย ก็จะปิดเพจนี้เลย นะคะก็กลายเป็นว่าเราจะเสียเงินที่โอนไปนั้นฟรีๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทางตำรวจก็แนะวิธีป้องกันนะคะ ก็คือต้องตรวจสอบเพจก่อนว่าเป็นบัญชีทางการหรือไม่นะคะ มีเครื่องหมายถูกต้องหรือไม่นะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าใช้เพจใช้สัญลักษณ์ของกรมการจัดหางานนะคะ
ค่ะ
ตรวจสอบความโปร่งใสของเพจและประวัติการสร้างเพจนะคะ ถ้าเป็นเพจปลอมก็มักจะเปลี่ยนชื่อบ่อยๆนะคะ แล้วก็เพจปลอมก็จะสร้างยอดการกดถูกใจและผู้ติดตามเพจเพื่อให้เข้าใจว่ามีผู้ติดตามจำนวนมากนะคะ เรารวมทั้งตรวจสอบบัญชีรับโอนและชื่อบุคคลที่เป็นชื่อบัญชีด้วยนะคะ ว่าเป็นชื่อหน่วยงานหรือองค์กรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นชื่อบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่น่าใช่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
นะก็ถ้าให้โอนเงินค่าสมัครไปก่อนเนี่ยให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆค่ะ
ค่ะ ถ้าเจอเรื่องแบบนี้นะคะ สามารถโทรไปได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะแจ้งให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เขาได้เข้าไปกำกับดูแลแล้วก็เอาผิดแก่มิจฉาชีพเหล่านั้นค่ะ
ค่ะ
จากการที่โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เราได้ส่งทัพนักกีฬาของโรงเรียนนะคะ ไปร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนกีฬานักเรียนโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสี่ นครลำปางเกมส์ค่ะ ซึ่งทำการแข่งขันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยน้องๆนะคะที่เดินทางไปร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะคะ แปด ชนิดกีฬาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกรีฑาฟุตซอล ฟุตบอลนะคะ เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล ยูโด มวยสากลสมัครเล่น และมวยไทยสมัครเล่น น้องๆเขาก็ไปคว้าเหรียญรางวัลนะคะ สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวจังหวัดพิษณุโลกมาค่ะ โดยไปคว้ามาได้ถึง สิบ เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน แล้วก็ สี่ เหรียญทองแดงนะคะ รวมถึงได้รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมมาด้วยค่ะในการนี้นะคะ นอกจากทีมน้องๆนักเรียนนักกีฬาไปคว้ารางวัลเรื่องของแต่ละทีมแต่ละชนิดกีฬามาแล้วค่ะ ยังมีรางวัลนักชกยอดเยี่ยมนะคะ จาก นายวริศรา เต็งโล่งค่ะ รุ่นอายุ สิบสี่ ปีค่ะ นายอภิชาติแจ่มดีนะคะ รางวัลนักชกยอดเยี่ยมชายรุ่นอายุ สิบหก ปีค่ะ และผู้ฝึกสอนของเรานะคะ ที่ควบคุมไปแต่ละชนิดกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายปรีชานามนิน นายณัฐพลพรหมไตรค่ะ นายพดุงชัยพันนุมา และนายอัศยุทธนะคะพันนุมาค่ะ ก็ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมด้วยจากกีฬาชกมวยนะคะ รุ่นอายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปี แล้วก็ สิบแปด ปีค่ะ ก็เป็นผลงานของน้องๆนักเรียนโรงเรียนกีฬาอบจ.พิษณุโลกนะคะ ที่ในแต่ละปีการศึกษาค่ะ น้องๆก็จะได้เดินทางไปร่วมการแข่งขันมากมาย ไม่ใช่เฉพาะการแข่งขันนี้นะคะ มีอีกหลากหลายการแข่งขัน ซึ่งโรงเรียนของเราค่ะ เป็นรูปแบบของโรงเรียนประจำ น้องๆก็จะมีการเรียนการสอนนะคะ ตลอดหลักสูตรก็จะมีการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานหลักสูตรเหมือนโรงเรียนอื่นๆเลย แต่จะเพิ่มพิเศษก็คือมีการฝึกแล้วก็พัฒนาทักษะด้านกีฬาที่น้องๆมีความถนัดเฉพาะนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาทักษะของน้องๆ แล้วก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้หลากหลายระดับเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องๆที่ไปแข่งขันแล้วก็สามารถชนะเอาเหรียญเหรียญรางวัลมาฝากชาวพิษณุโลกได้นะคะสำหรับน้องๆคนใดที่มีความสามารถด้านกีฬานะคะสนใจอยากจะเข้าเรียนในโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ให้ติดตามข่าวให้ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุของเรานะคะทางเฟซเฟซบุ๊กของอบจ.พิษณุโลกหรือช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะเมื่อมีการรับสมัครนักเรียนเราก็จะมีการประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะใครอยากมาอยากมาเรียนโรงเรียนกีฬาอยากฝึกกีฬาที่ตัวเองถนัดก็มากันได้เลยค่ะ ค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ค่ะ
ข่าวนี้นะคะเป็นโครงการกายอุปกรณ์เพื่อเด็กพิการทางด้านร่างกายที่มีความยากลำบากในการดำรงชีวิตในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ โครงการนี้จัดโดยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาได้ขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนาถในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการณโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ แล้วก็ส่งมอบกายอุปกรณ์และอุปกรณ์ช่วยเฉพาะรายให้กับเด็กๆที่มีความพิการทางร่างกายนะคะ เพื่อนำไปใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะ คือน้องๆที่มีความพิการเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือเหล่านี้นะคะ บางคนเนี่ยไม่สามารถนั่งทรงตัวได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยเขาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่ช่วยกันผลิตกายอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ช่วยเหลือให้น้องๆเนี่ยสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ โดยได้เขียนโครงการเพื่อขอทุนสนับสนุน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะคะ เพื่อที่จะทำกายอุปกรณ์ให้กับน้องๆ สามสิบ รายด้วยกันนะคะ ก็
ค่ะ
ร่วมงานกับหลายหน่วยงานค่ะ ทั้ง ท้องที่ท้องถิ่นนะคะ สำนักงานสปสชนะคะ แล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ก็ในวันนั้นเรามีการสัมภาษณ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกด้วย ลองไปฟังท่านนายกกันค่ะ
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับ ในวันนี้ทางกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกโดยมีผมเองเนี่ยเป็นประธาน ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวนร่วม ห้าแสน บาท ให้กับโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อมาดำเนินโครงการสร้าง กายอุปกรณ์ สำหรับเด็กที่พิการ ทางการเคลื่อนไหว ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กเหล่านั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อุปกรณ์จับ นะครับขีดเขียนแปรงสีฟันที่เฉพาะตัว ที่นั่งเฉพาะตัว เด็กเหล่านี้ เป็นเด็กที่ต้องได้รับการพัฒนาและดูแล โดยมีทีมแพทย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรกุมารแพทย์และทีมนักกายภาพ นะครับมาคอยดำเนินโครงการนี้ให้เกิดความสำเร็จให้ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเหล่านี้จะไปเรียนอยู่ในศูนย์ การเรียนของ เด็ก พิเศษเขตเจ็ดพิษณุโลกนะครับดังนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กับสังคมของเราเป็นการเสริม ให้สังคมของเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะพี่น้องประชาชนทุกคนพ่อแม่ลูกที่พิการนะครับจะได้อยู่อย่างมีความสุขต่อไปในวันข้างหน้าเรามีกิจกรรมอย่างนี้เพื่อที่จะดูแล พี่น้องประชาชนตลอดไปครับ
ค่ะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกนะคะน้องๆที่เข้าร่วมโครงการค่ะนอกจากจะมาจากเขตพื้นที่การศึกษาพิเศษเขตเจ็ดพิษณุโลกนะคะซึ่งก็จะมีคุณครูนะคะแล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาใดๆที่จะช่วยกันคัดกรองว่าน้องคนไหนที่อยู่ในขอบข่ายที่จะสามารถมาขอรับความช่วยเหลือตรงนี้ได้ค่ะซึ่งนอกจากน้องๆที่อยู่ในระบบของการศึกษาสำนักงานการศึกษาพิเศษเขตเจ็ดนะคะตรงนี้ค่ะก็ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรโดยกลุ่มงานที่พัฒนากายอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะเขาก็บอกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆค่ะที่อาจจะอยู่นอกระบบของการศึกษาเนี่ยได้สามารถมารับสิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะโดยยังพอมีโควต้าเหลือซึ่งนอกเหนือจากการดูแลเรื่องเกี่ยวกับกายอุปกรณ์เรื่องการทรงตัวที่ผลิตเฉพาะทางก็ยังมีกายอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถส่งเสริมและสนับสนุนให้น้องๆที่มีความพิการของร่างกายในส่วนอื่นๆได้ตรงนี้ท่านสามารถไปติดต่อนะคะสอบถามรายละเอียดได้ซึ่งทางโรงพยาบาลมหาลัยนเรศวรเนี่ยเขาได้ประสานงานไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่รพสต
อา
ทุกๆแห่งในจังหวัดพิษณุโลกค่ะให้เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ช่วยคัดกรองว่ามีเด็กๆซึ่งเป็นน้องๆกลุ่มอายุ แปดถึงสิบแปด ปีที่อยู่ในข่ายต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลตรงนี้สามารถส่งเคสเข้ามาเพื่อให้ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ได้รับทุนสนับสนุนไปเนี่ยดูแลให้น้องๆได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะขอสนับสนุนกายอุปกรณ์แบบนี้นะคะ สามารถไปติดต่อได้ที่รพสตใกล้บ้านท่าน หรือจะสอบถามมาที่กองสาธารณสุขอบจพิษณุโลกก็ได้ค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งงานค่ะที่กองสาธารณสุขของอบจพิษณุโลกดูแลค่ะเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะทางกองสาธารณสุขเองนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่และมีท่าน ว่าที่ร้อยตรีวีรพัฒน์จีนด้วงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะเดินทางลงพื้นที่ไปค่ะที่หมู่ที่ห้าบ้านเขาดินตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกค่ะเพื่อไปร่วมกันรณรงค์นะคะป้องกันเรื่องไข้เลือดออกให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ จัดโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองขมิ้นนะคะ ซึ่งเป็นรพสตที่ถ่ายโอนมาอยู่ในสังกัดของอบจพิษณุโลกค่ะ และก็ร่วมกับสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคที่สองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เทศบาลตำบลไทรย้อยนะคะ ก็ นำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะคะ ลงพื้นที่ฉีดพ่นสารเคมีไล่ยุง แล้วก็หยอดทรายอะเบตลงในภาชนะที่มีน้ำขังนะคะ เพื่อที่จะทำลายและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคที่สองจังหวัดพิษณุโลกก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับยุงลาย และวิธีการป้องกันโรคที่มียุงลายเป็นพาหะนะคะให้ความรู้แก่อสมที่ร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นความรู้ดีๆที่ต้องมาเผยแพร่แล้วก็รณรงค์กันเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วแหล่งที่เป็นแหล่งขังน้ำนะคะและสามารถเพาะให้เกิดพันธุ์ของยุงลายแล้วก็มากัดเนาะแล้วก็ทำให้ คนในบ้านของเราป่วยได้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันดูแลทั้งบ้านเราเองหรือว่าชุมชนด้วยเพื่อที่จะได้ปลอดโรคไม่อยากให้มีคนที่ติดเชื้อแล้วก็ป่วยต้องเข้ารับการรักษากันค่ะป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ
ค่ะ
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปนะคะว่าอบจ.พิษณุโลกของเราเองโดยกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้จัดโครงการฝึกอบรมการบริหารจัดการข้อมูลทรัพยากรน้ำในจังหวัดพิษณุโลกขึ้นมีกลุ่มเป้าหมายค่ะในพื้นที่ของเก้าอำเภอเพื่อที่อบจ.พิษณุโลกของเราอยากจะให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้นำในพื้นที่ได้เป็นผู้ให้ข้อมูลสนับสนุนแก่เราว่าในแต่ละพื้นที่นั้นเขามีข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่อบจ.พิษณุโลกหรือหน่วยงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถลงไปดำเนินการดูแลและแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างค่ะ
ค่ะโครงการนี้นะคะจัดโดยกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอบจ.พิษณุโลกนะคะอย่างที่พี่แอนบอกอย่างแรกรวบรวมข้อมูลด้านทรัพยากรน้ำและแหล่งน้ำนะคะจัดทำผังน้ำนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่รวบรวมมาก็เพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยแล้งหรือปัญหาน้ำท่วมน้ำเอ่อล้นทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหายนั่นเองค่ะ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะจัดกันมาแล้วสามรุ่นนะคะวันที่สามสิงหาคมค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้เดินทางไปพร้อมกับคณะผู้บริหารและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกในเขตอำเภอพรหมพิรามนะคะท่านอดิศักดิ์สิงห์โฉมและนางสาวกมลชนกเหลืองทองนาราค่ะเปิดการอบรมรุ่นที่สี่นะคะกันที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอพรหมพิรามค่ะและในวันที่สี่สิงหาคมค่ะว่าที่ร้อยตรีวิรพัฒน์จินด้วงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกไปเปิดการอบรมรุ่นที่ห้านะคะพบปะกับพี่น้องผู้นำในพื้นที่ของอำเภอบางกระทุ่มที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอบางกระทุ่มโดยมีนะคะท่านสจในพื้นที่ค่ะสจณัฐฐาชาวดงร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการแล้วก็ร่วม ประชุมปรึกษาหารือรวบรวมข้อมูลน้ำกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะส่วนในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะว่าที่ร้อยตรีวีรพัฒน์จีนด้วงนะคะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะรุ่นที่ หก ณ ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอนครไทยนะคะโครงการที่จัดขึ้นนี้นะคะทางอบจ.ของเราได้รับเกียรติจากนางสาวแทนฤทธาสุพนิเวศนะคะผู้อำนวยการกลุ่มประสานงานลุ่มน้ำน่านสังกัดสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่งนะคะเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมค่ะ
ค่ะและก็จะดำเนินจัดการอบรมต่อไปจนครบ เก้า อำเภอค่ะเพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ครอบคลุมทุกๆพื้นที่เลยค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งงานนะคะการดำเนินงานขุดลอกวัชพืชที่บริเวณของพื้นที่ตำบลสมอแขค่ะตรงนี้ทางอบต.สมอแขเขาประสานงานมายังอบจ.พิษณุโลกเพื่อขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลค่ะโดยเจ้าหน้าที่ของเรานะคะนำเครื่องจักรกลลงไปเมื่อวันที่สี่สิงหาคมเพื่อที่จะไปดำเนินการขุดลอกคลองนะคะในพื้นที่ของตำบลสมอแขที่เขาบอกว่ามีวัชพืชขึ้นหนาแน่นปกคลุมทำให้การระบายน้ำไม่ดีหวั่นว่าฤดูฝนนี้ถ้าน้ำไหลหลากจะเกิดปัญหาน้ำท่วมได้ค่ะ
ค่ะนะคะเมื่อวันที่สี่ ขุดลอกวัชพืชกันตรงบริเวณคลองสมอแขหมู่สี่ตำบลสมอแขนะคะและยังมีอีกสองจุดค่ะทางอบต.สมอแขร้องขอมาสามจุดด้วยกันนะคะอีกหนึ่งจุดก็คือคลองหนองตอพื้นที่หมู่หนึ่งนะคะตรงนั้นความกว้างความกว้างยี่สิบเมตรยาว หนึ่งพันสี่สิบสาม เมตรนะคะอีกหนึ่งจุดก็คือคลองคึกฤทธิ์นะคะหมู่สามบ้านดงประโดกความกว้างสิบห้าเมตรยาว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะคะส่วนคลองสมอแขจุดแรกนั้นกว้าง สามสิบ เมตรยาว แปดร้อยแปดสิบเก้า เมตรนะคะสามจุดนี้คาดคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ สิบห้า วันนะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะ
ค่ะโดยในการนี้นะคะทางอบต.สมอแขเองค่ะเขาจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เครื่องจักรใช้ในการดำเนินการขุดลอกนะคะจนเสร็จค่ะเพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ค่ะต่อกันอีกหนึ่งโครงการนะคะโครงการนี้ทางอบจ.พิษณุโลกของเราเองมีกองสาธารณสุขค่ะที่ที่ที่ดูแลเรื่องของสุขภาพประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้จัดการอบรมฟื้นฟูศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะจัดการอบรมให้พี่น้องเอ่อให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ดูแลนะคะผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเนี่ยสองรุ่นด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะรุ่นแรกนะคะจัดวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะโดยมีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายชวลิตฉายกูลเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะก็หลักสูตรนี้นะคะจะจัดอบรม สิบแปด ชั่วโมงรุ่นที่หนึ่งจัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง เก้า สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพระนเรศ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพ ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ให้มีความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้เป็นเครื่องมือสื่อสาร รวมทั้งใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตในภาวะวิกฤตในการดูแลผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการจัดอบรมรุ่นที่สองอีกนะคะ ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยนะคะก็จะมีการอบรมรุ่นละ สี่สิบห้า คนเป็นการให้ความรู้ค่ะ
อืม
เรามีวิทยากรนะคะที่ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลก โรงพยาบาลพุทธชินราช สำนักงานสาธารณสุขขออภัยค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง แล้วก็สำนักงานควบคุมโรคที่สองจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลวังทองค่ะ ศูนย์สุขภาพจิตที่สอง และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วกลุ่มผู้เข้าร่วมอบรมนี้เคยผ่านการอบรมมาแล้วนะคะ ในหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะคะ อบรมครั้งนี้ก็เป็นเหมือนการทบทวนแล้วก็อัปเดตวิธีการต่างๆที่มาใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งโครงการนะคะ อบจ.พิษณุโลกของเราค่ะ ได้จัดโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อมีการพิจารณากลั่นกรองจากคณะกรรมการแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นที่ก็คือระดับตำบล
อืม
จากนั้นค่ะก็ส่งต่อมายังกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลก ให้มีคณะกรรมการในการพิจารณาคัดสรรแล้วก็พิจารณาดูว่าเคสที่ส่งมานั้นสามารถได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ค่ะ หลังจากมีการพิจารณาแล้ว อบจ.พิษณุโลกของเราโดยนะคะ ที่เป็นกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกจะลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องที่ที่เป็นเจ้าของเคสนะคะ ในการที่จะสนับสนุนงบประมาณลงไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลได้นำงบประมาณนั้นไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จะซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้ผู้สูงอายุหรือคนพิการในพื้นที่ของตนเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ และเมื่อวัน เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนาก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพรหมพิรามนะคะ ส่งมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุให้กับนางสาวสมพงษ์ทะไกเนตรในพื้นที่หมู่สอง ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิรามนะคะ ก็เป็นการสนับสนุน เราเนี่ยสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะเพื่อให้ผู้พิการและผู้สูงอายุในจังหวัดพิษณุโลกที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยเนี่ยได้มีบ้านที่เหมาะสมอยู่สบายสะดวกแล้วก็ลดอันตรายในการดำเนินชีวิตนะคะป้องกันความเสี่ยงในการเกิดความพิการซ้ำซ้อนและมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะยังมีบ้านอีกหลายหลังนะคะที่อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาดำเนินการเมื่อดำเนินการซ่อมปรับปรุงแล้วเสร็จค่ะอบจ.พิษณุโลกของเราก็จะลงพื้นที่ไปเพื่อร่วมกันส่งมอบนะคะบ้านให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการได้มีบ้านที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีให้อยู่อาศัยเขาจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะก็อยากจะขอความร่วมมือถ้าหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดนะคะมีประชาชนกลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่ของตนเองค่ะได้พิจารณาคัดดูในหลักเกณฑ์แล้วก็สามารถส่งมาได้นะคะที่กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเพื่อที่จะได้นำประชาชนเหล่านี้เข้าโครงการเขาจะได้รับสิทธิสวัสดิการตรงนี้นะคะในการช่วยเหลือดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาต่อไปค่ะ
ค่ะส่วนพี่น้องประชาชนที่รับทราบข่าวสารแบบนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากจะได้รับการสนับสนุนแบบนี้บ้างง่ายๆเลยค่ะปรึกษาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะหรือไปที่อบต.เทศบาลใกล้บ้านของท่านนะคะแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะได้รับการดูแลแบบนี้สนับสนุนแบบนี้ให้หน่วยงานในพื้นที่ของท่านนะคะเป็นตัวกลางในการประสานงานมายังอบจ.พิษณุโลกค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการอบจ.พบประชาชนแล้วนะคะท่านใดที่ติดตามรายการของเรานะคะอยากทราบข่าวสารอื่นๆสามารถเข้าไปติดตามได้ทุกๆช่องทางของอบจ.พิษณุโลกไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์นะคะแอดไลน์เป็นเพื่อนกันเข้าไปชมได้ใน TikTok และ Instagram ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะทุกวันพฤหัสบดีเวลา แปดนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ